มาเก็งโจทย์ TOEIC ประจำวันกันนะฮะขอเฉลยเร็วๆก่อนนะครับ ตอบเป็นข้อ D dog making นะครับ ข้อนี้ถ้าจะทำให้ถูกนักเรียนจะต้องรู้จักเรื่อง gerund ก่อน gerund เนี่ยเป็นการเอา verb มาเติม ing เพื่อให้กลายเป็นคำกึ่ง verb กึ่งคำนาม เอา verb มาเติม ing เพื่อให้กลายเป็นคำกึ่ง verb กึ่งคำนาม ยกตัวอย่างเช่นนะฮะคำว่า write เป็น verb แปลว่าเขียนถูกไหมอยากจะเปลี่ยนเป็น gerund นักเรียนก็เติม ing เข้าไปกลายเป็น writing แปลว่าการเขียนแบบนี้หรือคำว่าเรียนคือ learn เป็น verb นะ อยากจะเปลี่ยนเป็น gerund นักเรียนก็เติม ing ลงไปกลายเป็น learning อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แต่ว่าย้ำนิดนึงนะว่าไม่ใช่ว่า verb ing ทุกตัวเนี่ยจะเรียกว่า gerund หมดเลยนะฮะ เราจะเรียกว่า gerund ก็ต่อเมื่อแปลว่าการเท่านั้น การเขียน การเรียน การเดิน การนอน การนั่งแบบนี้จะเรียกว่า gerund นะฮะ gerund เนี่ยเป็นกึ่ง verb กึ่งคำนาม ถ้าเรามองว่าเป็นคำนามเนี่ยมันจะสามารถวางในตำแหน่ง subject หรือ object ได้เหมือนคำนามเลย ในข้อสอบ TOEIC เนี่ยจะออกแบบ object เยอะมาก นักเรียนไปเรียนได้ในคอร์ส TOEIC Go บทเรื่อง gerund นะฮะ แล้วก็ไปเก็งโจทย์ได้ใน The Update แต่ว่าในครั้งนี้ครูเบิร์ตขอพูดแค่ตำแหน่ง subject เพราะต้องใช้ทำโจทย์นะฮะ มันเป็น subject ได้เหมือนคำนามเลย เช่นเราบอกว่า reading helps expand our knowledge การอ่านเนี่ยมันช่วยขยายความรู้ของเรา subject คือคำว่า reading และมี verb คือคำว่า helps เห็นไหม reading หรือ gerund เนี่ยทำหน้าที่เหมือนคำนามเลยคือเป็น subject ได้ แต่แต่แต่ไอ้ gerund เนี่ยจะมีความพิเศษกว่าคำนามนิดนึงตรงที่มันกึ่ง verb ด้วยกึ่งคำนามด้วย คือถ้ามองว่าเป็น verb เนี่ย gerund จะสามารถมี object เป็นของตัวเองได้ เพราะ verb มี object ได้ใช่ไหม subject verb object gerund ก็มีได้ เช่นยังไง เช่นเราบอกว่า reading books การอ่านหนังสือช่วยขยายความรู้เราได้อย่างเงี้ย reading เป็น subject ก็จริงเนาะนะครับ แล้วก็มี verb เป็น helps ก็จริง แต่ไอ้ gerund ตัวเนี้ย subject ตัวเนี้ยดันมี object เป็นของตัวเองเล็กๆ ห้อยติดหลังมาอีกนะฮะ เป็น reading books ดังนั้นจำนะ gerund น่ะมันสามารถมี object เป็นของตัวเองได้ ที่เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ของเรากันนะฮะ โจทย์ของเราเนี่ยนักเรียนดูหลัง that เป็นต้นไปนะ เพราะหน้า that หลัง that คนละประโยคกันนะครับ หลัง that เนี่ยเจอช่องว่าง แล้วก็มีคำว่า a simple change ครูเบิร์ตเฉลยเป็น D dog ถูกไหมคือ making เหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่า making จะทำหน้าที่เป็น subject นะครับ แล้วก็มี simple change ตรงเนี้ยนะครับทำหน้าที่เป็น object ให้กับคำว่า making อีกทีหนึ่งเป็น object เล็กๆ ของ gerund นะฮะ ส่วน in the seasoning ตัดทิ้งไปก่อน เพราะ in เป็น preposition ถือว่าเป็นแค่ส่วนขยาย เราเจอ verb และ verb คือคำว่า would improve ตรงนี้เป็น verb แท้ would improve เป็น verb แท้นะฮะ สรุปประโยคนี้เนี่ยมี making เป็น subject และมี word improve improve เป็น verb แท้นะครับ แปลว่าอะไร KruBird ไหนแปลให้ฟังซิอ่ะขอลบก่อนแล้วกันเนาะ ข้อนี้นะครับ เขาอะกำลังบอกเราว่า เชฟท่านหนึ่งเนี่ยได้แนะนำว่าการทำ making making a simple change การทำการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอะไร เปลี่ยนแปลงเครื่องเทศ ง่ายๆ การเปลี่ยนแปลงเครื่องเทศ ง่ายๆอ่ะมันจะช่วยพัฒนารสชาติโดยรวมของอาหารจานนี้ได้นะ สื่อประมาณนั้นนะฮะ ดูศัพท์ก่อนนะครับคำว่า change คือการเปลี่ยนแปลงคำว่า improve แปลว่าพัฒนาหรือทำให้ดีขึ้นนะ significantly อย่างเป็นนัยยะสำคัญ significantly อย่างเป็นนัยยะสำคัญ dish ก็คืออาหาร อาหารเมนูนี้ อาหารจานนี้ลักษณะนั้นนะฮะ ทีเนี้ยข้างหน้า that เนี่ยมันเป็นประโยคหลักนะ ก็คือมี subject แล้วก็มี verb เป็นคำว่า suggested แต่ว่าหลัง suggested เขาเป็นประโยคที่เรียกว่า noun clause ก็จะเป็นอีกประโยคหนึ่ง แต่เราไม่ต้องสนใจประโยคด้านหน้าก็ไม่เป็นไร ไม่มีผลอะไรนะครับ ตอบเป็น D dog A ผิดเพราะว่ามันไม่สามารถเป็น subject ได้ verb pure เนี่ย B ผิดเพราะเป็น verb ช่อง สอง หรือช่อง สาม ก็เป็น subject ไม่ได้ C cat ผิดเพราะว่าเป็น verb เติม s นะฮะ ตอบ D dog นะ เอาทำไมถึงรู้ว่าเป็น gerund อ่ะ ขอขยายความอีกนิดได้ไหมทำไม KruBird รู้ ที่รู้เพราะอะไร ที่รู้เพราะว่าในโจทย์มี verb แท้คือ would improve ถ้ามี verb แท้มันก็น่าจะต้องมี subject อยู่ด้านหน้าปะนะครับ ใช่ป่ะ แล้วอาจจะต้องลองแปลด้วย มันแปลว่าการทำการเปลี่ยนแปลงแบบง่ายๆ เปลี่ยนแปลงเครื่องปรุงแบบง่ายๆอ่ะจะช่วยพัฒนารสชาติได้ มันรู้เรื่องไงเลยตอบ D dog ต้องรู้ grammar ด้วย แล้วก็ต้องแปลด้วยนะครับไปทวน gerund ดีนะ gerund จะออกตำแหน่ง object เยอะกว่า แต่ตัวอย่างเนี้ยจะเป็นแบบ subject นะฮะ อยู่ในคอร์ส TOEIC Go บท gerund นะครับ ฝากคำคมครับคำคมเนี่ยมี gerund ขึ้นต้นมาเลยคือ investing invest invest จะแปลว่าลงทุน investing แปลว่าอะไร การลงทุน in yourself is the most valuable decision you can make for your future success นะฮะ valuable จะแปลว่าที่มีคุณค่า valuable ที่มีคุณค่า valuable ที่มีคุณค่า การลงทุนกับตัวเองอะนะครับ เป็นการตัดสินใจที่มีคุณค่าที่สุด ที่คุณสามารถทำเพื่อความสำเร็จในอนาคตของตัวเองได้ อยากจะบอกนิดนึงนะว่า ในอีกประมาณ ห้า ปีข้างหน้า KruBird เชื่อว่า เอ ไอ จะมีบทบาทต่อชีวิตมนุษย์มากขึ้นกว่าตอนนี้มากๆ เนื่องจากว่าตอนนี้เริ่มเข้าสู่การพลิกโฉมอย่าง มากและอย่างแรงและนะฮะอย่างเช่นรูปภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ย KruBird วาดจาก เอ ไอ ใช้คำว่าวาดไม่ได้ KruBird ป้อนคำสั่งให้ เอ ไอ วาดให้ รูปนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยยังใช้งานค่อนข้างที่จะ อาจจะไม่แบบไม่ยังไม่เสถียร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดภายใน ห้า ปี KruBird ว่าคงเสถียรไปมากกว่านี้มาก ดังนั้นหลายอาชีพจะได้รับผลกระทบนะครับ แต่ ตอนนี้ การสั่งคำสั่ง เอ ไอ ยังใช้ภาษาอังกฤษอยู่ ดังนั้นเนี่ยคนที่ได้ภาษาอังกฤษจะได้เปรียบนะตอนนี้นะฮะในอนาคตภาษาไทยอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ เอ ไอ เนี่ยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยภาษาอังกฤษจะเป็นหลักอยู่ ดังนั้นฝึกภาษาอังกฤษใช่ว่าไซบาแบกหามนะครับคือฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยได้เปรียบฮะถ้าเกิดเราเนี่ย แตกฉานมากกว่าคู่แข่งเราก็เราก็จะได้เปรียบเขาเนาะนะฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับใครที่อยากเก่งภาษาอังกฤษนะฮะ TOEIC Go ของ KruBird เนี่ยจะให้มา ห้า คอร์สย่อยเลย แต่ใครรีบสอบสามารถเรียนได้ครับ โดยแนะนำให้เรียน TOEIC Go ให้จบแล้วไปสอบได้เลย เพราะคอร์สนี้จะเป็นการปูพื้น ครบทั้ง เจ็ด part เลยนะฮะมีปูพื้น มีสอนเทคนิค มีโจทย์ให้ทำเยอะแยะมากมาย เรียนจบไปสอบได้แค่ประมาณ สามสิบ ชั่วโมงกว่าๆ การบ้านข้ามไปก่อนก็ได้ถ้ารีบ แต่ถ้าไม่รีบมากเวลาเหลือมาดู The Update เพราะว่า KruBird ได้ เก้าร้อยเก้าสิบ เต็มหลายรอบมาก KruBird ศึกษาแนวข้อสอบมาตลอดโม้นิดนึงนะ ดังนั้น KruBird จะทราบว่าต้องรู้กันมาเรื่องอะไรศัพท์คำไหนออกสอบ ถามง่ายๆ ถ้าเกิดนักเรียนเนี่ย ยังไม่ทราบมาก่อนเลยว่า trace มีความหมายใกล้เคียงกับ draw on ได้ choice มีความหมายใกล้เคียงกับ superior ได้ ควรลง เพราะว่าออกสอบอยู่ตอนนี้ หรือ find something ตามด้วย adjective ได้ ควรลง เพราะออกสอบอยู่ตอนนี้ หรือ provided that แปลว่าถ้าได้อย่างเงี้ยนะครับ วัดในข้อสอบหมดเลย ดังนั้น KruBird เอามาลงให้ในนี้เยอะมากๆแล้ว ยิ่งเรียนยิ่งคะแนนเพิ่ม แต่ละคอร์สเนี่ยราคา สามพัน บาท รวมกันมูลค่า หมื่นห้าพัน บาท แต่มีโปรโมชั่นตอนนี้ นักเรียน add LINE ID ไปสอบถามได้ ไม่ถึง สามพัน บาทก็ได้ครบทุกคอร์สแล้ว รีบไปจองได้ที่ LINE ID at k u b e r t home ขอบคุณที่ฟังโฆษณาและเดี๋ยวไว้เจอกันในโจทย์ข้อใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย